โอกาว่าเศร้าเอ้ยขันน้องสั่งมันคิดสั่งสั่งสั่งเห็นน้องนั่งคิดแนงแมงละดาว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเสียงดังเลยบ่ลูก
ดาวละหน้าโอ้ยมันจะดังเกิน
เขาเมื่อยแล้วไง
จะไหนโอ้ยไม่นอนไม่นอนนี่
เมื่อยแล้วไง
อ้าวคือว่ามันเนี่ย
นั่นนะครับ
เออเออเอ
ไอ้ขาวดำก็มา
้ย
ไอ้
มื่อนี้สิ้นใส่ทาได้ออก
ตุ้ยคือบ่มา มันไปเที่ยว
มาสม
ร้านที่พี่แพมชอบไปแหละ
นคร ฉันสอนมือตก
ไปเป็นไทยไปเลย
กวนกันกวนกัน
ก็คือว่ามื่อนี้สังทองสินไส้ล่อผู้ช่วยเหลือครับ
นะ ไปกับใคร
นะ
เพื่อน ไปกับพี่คิว
กวนกัน
พี่คิวไปสองคนเขาเลย
แป๊บหนึ่งเด้อครับ
ว่ามีหมู่เขาอะไร
ห่วยห่วยห่วยบักฮกบักฮก
มันไปอันเรียนอยู่สกลจน
ยังละพี่ห้า ไผ่นี่
คนนั้นหันแล้วจนมา
สามผู้นี้อาจสิมีฤทธิ์
ตอนมือทาง
เอาอะไร
เยอะกว่าเฮาก็ได้เพราะเฮาไปเรียนลำเรียนกับพระเจ้าตา
ไปเที่ยวมันจะหายเนาะ แถวดำนี่นะเออ
เจ้าเป็นไผ่นี่
ดรอปไว้แล้วก็มาเรียนเลย
เอา ข่อยก็มีนามว่า
ตั้งชื่อเรื่องแล้วปะนี่ เรื่องอย่างนี้ฮู้แล้วบ่
ข่อย
ฮะ
เรื่องอย่างนี้
มันก็หลบ
ข่อยก็มีนามว่าสินไส้ ส่วน
สั่งชิ้นชัย
ส่วนเจ้าอ่ะเป็นไผนี่น้องสังทองเด้อกับสีโห เอ้า
เกงในไหมน่ะ
คือว่าเฮาสิซอยความซอยเหลือ
ใส่ไหมเกงในน่ะ
เฮ้ยแกงมันแกงมันบ่ต้องบ่ต้อง ให้มันให้มันซอยจนมันตายเลย โอ้เอามันบ่เอาเลยเออเออเอาจะใส่มึงสิดีบ่ล่ะ
กินอะไร
ท่านผู้ชม
ดีไหม
ไม่ถึงอ่ะ
ไป คือว่าเฮาอยากให้ท่านซอยเหลือไปเอาอาสุมนท่า
ไม่ถึงอันไหน
สิ
เอา
พี่จ๋าก็กิน
ดักบักต้นกล้วย
เจ้าคิดจังสั้นหรือ
อยู่พี่จ๋าก็ไปถึงเลย
ตัดเดือละสองต้นสามต้นบ้านนี้สามต้น
คือว่า ก็ได้นะเพราะว่าเฮาได้รับจดหมายจากพ่อกุศลา มันยอมรับตัวนี่
เอา น้องไอ้แตนนะ
มันบ่รอดแน่
เออตัวไปแว่บอก
อุ้ย อ่อนซ่อนคน
กันมากันเสียน
เอาไปกัน
แก้เพียง
และจากนี้กองทัพสินไส้หรือสั่ง
วาน
ไม่หยังเกาะนี่
อาบน้ำ
ไม่หยังเกาะนี่
ค้างเหรอ
บ่เออไก่คนสีนี่
เดี๋ยวดู
ไม่หยังเกาะนี่ลุง
เออไม่ใช่จะส่งเนี่ย
ออกแล้วโอ้ขนม
ขนมหยัง
ไม่ใช่จะส่งเป็น
ไปไปก่อน
ทำไมไม่ใส่ดี
เนี่ยใช่ไหม
หุยหุยบ่ลอกข่อยเลย
ไม่ได้ขาดเติม
เออ
ซื้อของกินหมดเข่งได้
ต่อมาก็เป็นตาของงูส่วงครับเมื่อกี้ยิงพิษตัวละคร
น้องแข็งเมืองกรุงเทพ น้ำมู เจ้าแห่งไก่เมืองไก่นา
แต่ขนาดได้ลุง
โอ้ยใส่เงินไปเรื่อยๆได้
ข่อยมีหน้ามางูส่วง เอารู้สวย
บ่พอใจกันทั้งนั้น
ก้าก้าก้า
โอ้ละบาวาสาวเอ้ย
ก้า
ตัวกระเบ้าอยู่นะอังน่ะ
ไม่อย่างละ
รู้สวยเป็นหนึ่งเด้อ ขออภัยเด้อครับขออภัยเด้อ
น่าจกน้ำแข็งมาพอนะ พอกินเลย
เพชรดงหมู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 
นะพ่อเดี๋ยวพ่อเจ็บมือนะ
ถาม
น้ำแข็งนะลูก
บุญกฐินเมื่อใด
ลูกดี
เล่นเงินผัด
แต่ฉันยังมาหาควายควายแสบตา
อัน อาจจะว่าออกมา
จกไหม
ขออภัยเด้อครับไม่รุดไม่
เบิ่งโทรศัพท์
แดง
รุด
โอ้
บุญกฐินเด้อ
ตัวเมาวะ
ยังบ่ได้กิน
มา บุญกฐินวันไหนเดือนไหน
ลงแล้ว ไอแง่มาพอดี
กูไปเฮ็ดหนั
โอ้ไปงูงูยักษ์งูยักษ์
แล้วป๊อปเอามาให้ไอ้แมวพี่
ค่อย
อ๋อมาให้พ่อกินหน่อยไหมเพราะว่ามันแค่สองร้อยห้าสิบกรัมนึง
จะ พญากุมพันว่าให้รักษาหน้าด่านบานประตูดีๆมื้อนี้ข่อย
โมเมนต์ทางสอง เจ็บคอ
เอาไปเลยมีสองแผง
สิรอเหยื่อว่าเลือ
เจ้าบ่ซื้อฟ้าทะลายโจรมากินนะ
ว่าเหยื่อข่อยมันสิเป็นจังไส
โอ้ย
บ่หัวเป็นเซนี่
มันแบบ
บัดนี้สินใส่เท้าออกมาเจองูใหญ่
ฟ้าทะลายโจรข่อยละทื่นเลยมันสิขับ
กินอันนี้ก่อนกินรส
คันชัย
ค่อย
ตาย
แม่มาเอาอย่าง
มีอยู่
ทั้งหมดคน
แต่
มาเอาอย่าง
ก่อน
ฟ้าทะลายโจรแกเจ็บคอนะ
เฮ้ยเฮ้ยเออด่านงูเดี๋ยวนี้ป๊าด
แบบง่ายอยู่ได้ไงนี่ว่า
กูกลัวกูกลัวกูกลัว
ว่าเป็นได้นี่หวี
โอ้ยงู
มา
ได้นี่
มาแล้วบัดนี้
แมวกินลูกชิ้นดิ
อ่ะปะงูสัวมึงสิลีกทางให้กูบ่
เอาคือบอกเบียร์ให้พ่อมันกินแล้ว
อ้าว กูบ่ลีกเว้ย มึงสิไปไสกูก็สิไปเอาอาฮะเลย
มามาพี่แง่มาพี่
กูบ่ลีกเว้ย
ไปเอาลูกชิ้นก่อน
ถ้าเจ้าอยากไปเจ้าก็ต้องสู้กับข่อยก่อน
จ้า นี่ยังคนกินลูกชิ้นเลยจ้ามาพี่
มาละแม่เนาะ เอ้ามาละแม่บักสินใจเอ้ย
พี่มานั่งเก้าอี้ ไอ้ไงกินลูกชิ้น
ปาดบักห่านี่มีฤทธิ์เดชแท้
สาวฟันเหนือ
มามาเข้ามานะ
บักอันนี้มีฤทธิ์เดชแท้เนาะ โอ้ย
เก้าอี้ก็มืดแล้วมาทีหลังนั่นแหละ
มา มาเบิ่ง มาเบิ่งงูสู้
กูนั่งกินลูกชิ้นแต่เขาอิ่มหมดเลยเด้
เพราะว่าตัวผิดก่อน ไปไอ้แมว
งูยักษ์ แสงสินชัย
ป้าไปเอาน้ำเออเอาน้ำสองแก้วไป
ห่วยห่วยไป ไปกันต่อ
ข้าวโพดคุกนะแม่เว้ยนางเฮ็ดเองซื้อมาดู
ซื้อ แรกแรกเห็นไหมให้ดงติ้วใส่เลย
ข้าวโพดเออข้าวโพดเจ้าหันละ
เออให้ดงติ้วมันตอน
ต่อมาพญาทวนก็ได้ออกกล้องแล้วครับ
สลี
สวัสดีครับสิจบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับ ขอเสียงตบมือจังหน่อยแน่
ข้าวโพด
ตบมือให้ตบมือให้น้องหน่อย
ข้าวโพดคั่วคุกมักซาลี่มากัน ข่อยอะไร
ขอ
จบแล้วเหรอ
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
เสียงใจ
กินก่อนนะ
ใจแม่ค่ะนางตะลุงค่ะ บอกลุงแง่ไปไหน กดอังมา
ขอบคุณครับท่านผู้ชม ทางออนไลน์
ไฟผูกแขนก็ทางออนไลน์อีก
ทางก็ TikTok นะครับ เพราะว่าลุงผมจะเอาลง TikTok อยู่
ครับผม
ขอให้โชคดีนะครับ วันนี้วันเกิดผม
ครับผม
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
พี่พรไปเอาแล้ว
จะตีลังกาลง